ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน มาแล้วครับ ครับคลิปนี้เห็นหมวกกันน็อกเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฮูแล้วแจ๊คก็ว่าบ่าวแจ๊คจะมานำเสนออย่าง โอเคนะครับอ่าบางทีอ่ะบางอ่าท่านผู้ชมเนาะบางท่านนะเนาะอาจจะสงสัยเนาะเวลาบ่าวแจ๊คเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วบ่าวแจ๊คเนี่ยขับรถแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายทำคลิป เอากล้องถ่ายเอากล้องไอ้อย่างมาถ่ายเนาะ อ่า แล้วก็มาทำคลิปแล้วถ้าภาพมันได้อ่าพิกัดจุดมันงามๆอ่ะเนาะ ได้จุดดีๆอะกะเดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ให้ฟังเนาะว่าบ่าวแจ๊คนี่ใช้กล้องไอ้อย่างแล้วก็แจ๊ควางกล้องระดับตรงไหนเนาะคือตรงเนี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับกล้องแจ๊คจะอยู่ระดับตรงนี้นะครับ อ่าแจ็คใช้ช่ออ่าแจ็คใช้กล้องของ GoPro นะครับ นะครับแจ็คจะใส่ซองเนี่ยเวลาถ้าบ่าวแจ็คไม่ได้ใช้เนาะบ่าวแจ็คก็จะใส่ถุงเนี่ย นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ของ GoPro เจ็ดนะครับอ่ารุ่น GoPro เจ็ดของบ่าวแจ็คครับ ของบ่าวแจ็คนี้นะจะมีไอ้เคสซื้อเคสนี้มาใส่ต่างหากนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เราต้องใส่ไมค์เนาะ เราต้องใส่ไมค์อ่ามันจะคู่กับไอ้ GoPro เดี๋ยวแจ๊ถอนท่านผู้ชมดูเนาะ จริงๆแล้วเครื่องเครื่อง GoPro มันมีแค่เนี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับตรงนี้มันก็มีฝาปิดเนาะแต่เจ้าฝามันออกไงเพราะว่าเจ๊ต้องการเอาใส่เคสตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับ เนาะแล้วก็เดี๋ยวแจ็คก็เอาใจตัวนี้แจ็คซื้อเคสมาเนาะ แจ็คซื้อเคสตัวนี้มา จริงๆแล้วตัวนี้มาต่างหากนะครับตัวอะแดปเตอร์ครับเนี่ย ตัวตัวอะแดปเตอร์ เพื่อที่เราจะใส่ไมค์เนาะเพราะว่า เพราะว่าตัว GoPro โดยตรงนี่นะมันมันแบบมีรูเสียบไมค์อ่ะ มันแบบมีรูเสียบไมค์เจ๊ก็เลยต้องซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้เนาะเดี๋ยวราคานี้เดี๋ยวเจ๊จะบอกในใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมว่าราคาตัวใดเนาะแจ็คซื้อมานานแล้วเนาะมันเมินแล้วอ่ะ มันเมินเลยละราคาลืมแล้ว เดี๋ยวจะได้ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามดูในคลิปแจ็คนะครับ เนี่ยครับแล้วแจ็คก็เอา ซื้อตัว ตัวเคสนี้มา เคสแบบนี้นะแจ็คซื้อมาหลายหลายหลายแบบแล้วเนาะแต่แจ็คมาชอบใจไอ้เคสตัวนี้ที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพราะมันสามารถใส่ไอ้ตัวข้างบนนี้เขาก็ใส่ตัว อ่าพวกไมค์ไมค์ไร้สายนะครับ พวกอะแดปเตอร์ไมค์ไร้สายได้เนาะแล้วตัวนี้เขาก็ใส่กล่องตรงนี้ได้อะครับมันจะได้บะเกะกะครับ เวลาใส่เบาแจ็คก็ใส่อย่างเงี้ย เนี่ยครับ ใส่เข้าไป ลักษณะมันก็เป็นอย่างนี้เองนะครับ แจ็คใส่ถูกเปล่าเออไม่ใช่ใส่ข้างดิ คือเอาตรงเนี้ยตรงสายตรงนี้มันโผล่ไอ้รูใหญ่ๆนะครับ ใส่เข้าไปครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ให้มันเข้ารูปเข้ารอยมัน นะครับ ยัดเข้าไป แล้วตัวนี้ก็เสียบเนาะ แล้วนี่ก็เปิดฝา เปิดฝากล้องเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็รูนี้มันก็เสียบได้พอดีแหละครับ เนี่ย เนี่ยครับ เสียบเข้าตรงเนี้ย เพราะว่าไอ้เครื่องตัวนี้ตัวนี้เสียบมามันจะได้มาไอ้ตัวนี้จะได้ทำหน้าที่แทนไง และตัวรูเล็กๆนี่ก็คือเอาไว้ใส่ไมค์เนาะ เดี๋ยวไมค์นี้แจ็คจะให้ท่านผู้ชมว่าแจ็คใช้ไมค์อะไรอย่างเนาะครับ เดี๋ยวแจ็คหันนี่ก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้เอ็นมันสะท้อนเนาะ โอเค แล้วตัวเนี้ยบ่าวแจ็คก็จะมาใส่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแจ็คค่อยบอกอีกทีหนึ่งเนาะ ไอตัวก็ไอตัวเนี้ย ไอตัวฐานวางเนี่ยเดี๋ยวแจ็คไปหาฐานมือท่านผู้ชมดูแป๊บนึงเนอะเนี่ยครับ ตัวนี้คือฐานมันนะครับ ฐานมัน อันนี้จะมีสำรองหนึ่งอันเนาะ ลักษณะนี้ก็ได้ นี่ก็ใส่แบบนี้ได้ครับท่านผู้ชมเนี่ย อย่างเงี้ย แต่ของบ่าวแจ็คมันมีแล้วไง ฐานมันก็มีลักษณะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวถอดก่อน เดี๋ยวเนอะ เนี่ยครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชม เราก็ไปซื้อกาวอะ ซื้อกาว แจ็คมีคลิปอันเก่าเนอะ ซื้อกาวมาใส่เนาะ มาใส่กาวมันจะเป็นกาวแท่งอะ กาวแท่งสองอันสองสีมาผสมกันนะ รู้สึกว่าจะเป็นซองสีน้ำเงินกับสีเทาอะไรนี่ประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆแจ็คเตอร์ แจ็คจะใส่กาวลักษณะอย่างเงี้ย ให้มันเฉียงๆอะนะ สามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแล้วก็ตรงข้างในก็ใช้อ่ากาว M เอ็ม สาม อะครับ ใส่ เอ็ม สาม เนี่ยเนี่ยกาวตรงเนี้ยนะครับ แล้วบ่าวแจ็คอ่าใช้เอากาวพอลอกไอ้ตัวนี้ใส่แปะตรงนี้ใช่ไหมใส่ตรงกาวที่เราทำไอ้รูปทรงแบบมันอะรูปทรงแบบสามเหลี่ยมเนาะแล้วแจ็คก็เอากาวเปิดกาวตรงนี้เสร็จแล้วแจ็คใช้กาวตาช้างไปด้วยนะเพื่อที่จะให้มันยึดแน่นกว่าเดิมเนาะโอเคเรื่องตรงนี้ผ่านไปเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูการทำไอ้ขั้นตอนตรงนี้นะท่านผู้ชมไปดูในคลิปเก่าๆเจ๊กเนอะ นะครับ แล้ว บ่าวแจ๊คก็จะเอากล้องเนี่ยใส่ใส่ท่านผู้ชมดูเนาะ ข้ามขั้นตอนนั้นไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมสนใจก็ไปดูคลิปเก่าๆเนอะ อันนี้บ่าวแจ๊คก็ใส่ ใส่ลักษณะใส่อะไรเงี้ยครับท่านผู้ชม แต่ฐานฐานตรงนี้นะบ่าวแจ๊คเดี๋ยวกัน ไอ้ฐานตรงนี้บ่าวแจ๊คใส่ด้านข้างนี้แล้วเนาะบ่าวแจ๊คก็ซื้อไอ้ตัวอะแดะไอ้ตัวเนี้ยตัวเพิ่มอ่ะ ซื้อไอ้เหล็กเพิ่มอ่ะครับท่านผู้ชม เนี่ย เหล็กตรงเนี้ยเพิ่มอ่ะช่วงช่วงต่อมันอ่ะ ช่วงนี้กับช่วงเนี้ยครับมันต่อกันนะครับ เพื่อที่จะมันมันจะได้ยาวออกมาหน่อยเนาะพอยาวมาพอมันยาวมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะได้บักติด มันจะได้บักติดด้านเนี่ย ด้าน หมวกกันนอกกันเนี่ยมันจะได้เงยขึ้นเงยลงได้อะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าหากตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะมันจะเงยขึ้นไม่ได้มันจะติดไอตัวเนี่ยครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแจ็คเลยซื้อไอตัวนี้มาเพิ่ม นะครับตัวเนี่ยมองไม่ชัดเนาะ เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ โอเคเอามาใส่กล้องใหม่เนาะ นะครับแล้วเราก็มาใส่ เอาตัวเนี้ยน็อตตัวนี้มันจะคู่กับก็ตรงนี้เนาะมันจะได้ยืดตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็หมุน หมุนนะครับ ไอ้ด้านข้างของแจ็คนี้มันต้องใช้ระดับขนาดเนี้ยครับ เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์มันเกิดได้ระยะระยะห่างมันประมาณเนี้ยแจ็คจำแล้วเรา แจ็คจำระยะทางห่างมันคือมันภาพมันได้สวยพอดีเลยครับ แล้วก็เอา แจ็คก็มีไมค์เนาะ แจ็คก็ต่อไมค์ซื้อไมค์มาใส่ ไมค์นะไมค์เบาแจ็คนี้เอาไว้ตรงข้างในข้างในนะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ยไมค์อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นก็ เนี่ยครับ ของแจ็คใส่ไอตัวกันอ่า กันไออะไรลมด้วยนะเนี่ยเป็นฟู่ๆเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้คือไมค์ของเบาแจ็คนะครับ แล้วก็สายที่มันยาวๆนะสายมันยาวๆเบาแจ็คก็ซ่อนเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยสายมันอะ สายมันจะเอาซ่อนไว้ตรงข้างในข้างในมันเราเปิดไอ ตัวผ้ายางอะครับผ้าที่อยู่ข้างในเนาะแล้วก็สาย สายยัดเข้าไปตรงนี้ เอาจำเอาเอาแค่ที่เราต้องการที่ว่าให้มันยาวออกมาเท่านั้นเองนะครับแค่เนี้ยแล้วเราก็เอา ตัวนี้หนีบไว้เหมือนเดิม นะครับหนีบเอาตรงให้มัน ซ่อนที่สุดอะให้มันแบบ เหมือนให้มันโดนปากเราอะตรงเนี้ย แล้วก็เราก็ต่อสายแจ็คเนี่ย สายแจ็คนี่มันจะสองขีดอะครับ สายแจ็คสองขีดเนาะ แล้วเราก็มาเสียบตรงนี้เลย นะครับรูเล็กๆเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ย เสียบเข้าตรงนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับเวลาเจ๊กถ่ายคลิปมานะเจ๊กก็ลักษณะเงี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ย เห็นนะ แล้วตัวเชือกตัวนี้แจ็คซื้อมาแจ็คซื้อมาไอตัวนี้มันไอกลมๆนะแจ็คก็ใส่กาวใส่กาวเอามายึดฐานไว้เผื่อบางทีมันอุบัติเหตุมาเนาะ สายนี้มันยังจะรั้งกล้องเราเก็บไว้ได้ไง กล้องเราจะได้ไม่ปลิวไปที่อื่นเนาะมันก็จะอยู่ในตัวหมวกกันน็อกอะครับ เนี่ยครับ เนี่ย หน้าตาของกล้องของบ่าวแจ็คนะครับมันจะอยู่ลักษณะอยู่ บนหน้าพอดีเดี๋ยวบ่าวแจ็คใส่ให้ดูเนอะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คใส่ให้ดูก่อน ลักษณะอย่างเงี้ยครับเห็นก็ นะครับ เวลาเราอัดคลิป เวลาเราอัดคลิปนะเราเวลาอัดนะเราก็มือกดตรงนี้เลย มือกดตรงนี้เลยครับ แค่นี้เองครับ สายไม้ทุกอย่างมันโอเคลักษณะอย่างนี้ขับรถเงี้ยอือเงี้ย <laughs> โอเคเนาะ ครับแต่เวลาแจ็คนะเวลาแจ็คกด record ไปจะก็แจ็คกดอัดคลิปไปจะก็ไอตัวเนี้ยมันจะมีลมเข้าตรงปากเราเนี่ยไอมันจะมีเนี่ยเหมือนกับสวิตช์ข้างบนนะครับ สวิตช์เปิดปิดเพื่อที่จะให้ลมเข้าไปเพื่อถ่ายเทความเย็นข้างในหมวกเขาเนาะ แต่ตรงนี้นะแจ็คจะปิดเนอะเพื่อที่ต้องการที่ว่าบ่ให้ลมเข้าไปตรงช่วงปากแจ็คอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปในปากช่วงเบาไอปากเบาแจ็คนะเสียงมันจะไปรบกวนตรงไมค์อะครับเดี๋ยวมันจะเสียงลมเนาะฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเอียดกะ เบาแจ็คก็ปิดตรงนี้เหียแต่ถ้าสมมติว่าเบาแจ็คบัดใช้บัดได้อัดกล้องนะเบาแจ็คก็เปิดเพื่อที่จะให้ลมมันระบายเข้าไปข้างในช่วงปากเบาแจ็คอะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คก็เล่าสู่กันฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอน Thailand มาโดยตลอดนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆคนเลยนะครับเฮงๆรวยๆกันนะครับ